สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสอนตัดต่อวิดีโอกันเช่นเดิมนะคะ แบบเคยๆเลยนะคะ แต่วันนี้ที่เพิ่มเติมก็คือเป็นการซ้อนวิดีโอนะคะเซฟวิดีโอซ้อนรูปภาพ ซ้อนรูปภาพโอเคซ้อนรูปภาพนะก็คือบางทีอะเราอยากซ้อนรูปภาพแต่ทำไม่ได้นะ iMovie เนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่าพามีเทคนิคมาฝากนะเล็กๆน้อยๆยังไงเราไปลุยกันเลยนะคะโอเคเราจะมีวิดีโอไว้ใช่ไหมคะวิดีโอแรกที่เราเอาโฮลงมา แต่เราจะซ้อนวิดีโอเป็น2อันค่ะ2ช่วงตอนเลยนะคะเราใช้เป็นให้มันดูหลากหลายเนาะเอาแม่กระเกตก็ได้นะคะเราเลือกวิดีโอนะคะเวลาเราติ๊กนะติ๊กวิดีโอหนึ่งครั้งให้เป็นสีเหลืองๆแบบเนี้ยหนึ่งเลยมันจะมีบวกอยู่ใช่ไหมแล้วก็เป็นตัว play แบบนี้
ร้อนหนาวสักเท่าไร
โอเคแล้วมันจะมีตรงจุดจุดจุดสามจุดเนี่ยมีเพิ่มเติมอีก 3-4 อย่าง อันแรกนี่เลยนะที่เป็นแบบชิคๆเนี่ยเป็นเสียงเพลงนะคะเอาแค่เสียงตรงนี้ แล้วก็อันตรงกรอบๆเนี่ยมันจะออกมาทั้งหมดเลยคือมันจะมาทับวิดีโอนี้เลยอ่ะลองดูทับแบบนี้ไม่เห็นหน้าเราเลย แต่ว่าเป็นเสียงของอันข้างล่างอยู่นะโอเคกดลบไปก่อนติ๊กหนึ่งครั้งลบขวามือนะคะติ๊กอีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ Papapha ชอบใช้มากนะคะอันที่3นี้กดลงมา มันจะเป็นช่องๆแบบนี้เห็นไหมเราติ๊กที่ข้างบนครั้งหนึ่ง ติ๊กด้านบนนะวิดีโอที่โฮลงมาแล้วนะคะแล้วก็ให้ติ๊กตัวเป็น บวกนะคะขวามือตรงกลางจอตรงนี้นิดนึงลากเพื่อวางตำแหน่ง จีบนิ้วเพื่อเปลี่ยนขนาดนี่ค่ะนี่เราสามารถเอาไปวางตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะเป็นวางจีบนิ้วนะคะจีบนิ้วคือทำแบบอ้านิ้วอย่างนี้นะคะสามารถเลือกความใหญ่โตของวิดีโอที่จะซ้อนได้เลยค่ะ มันจะซ้อนเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะนี่ สมมุติเรา ปิดตรงหน้า Papapha ดูซิว่าจะเป็นไง เอา เด้ง แอปเด้งนะบางทีนะ iMovie ก็เด้งอ่ะตอนเนี้ยเด้งนะ ลองดู
เจ้าคิดถึงใครอยู่หรือ
นี่เจ้าคิดถึงใครอยู่เห็นไหมมันก็จะบังหน้าตรงนี้พอดีแต่ถ้าเราไม่อยากให้เขาบังนะเราก็สามารถติ๊กทีหนึ่งแล้วก็เอามาวางตรงนี้ได้ เห็นไหมน่ารักเนาะ โอเคเราสามารถยืดขยายในวิดีโอได้อีกนะโดยการกดติ๊กแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมคำสั่งกดตัว search แล้วบวกนะคะข้างล่างนี่จีบนิ้วเพื่อซูมแตะ2ครั้งเพื่อ reset นี่อย่างนี้ข้างในสามารถที่จะซูมแค่หน้าแม่กระเกดอย่างเดียวได้เห็นไหมคะ เราก็ใช้ทำการจีบนิ้วแบบเดิมนะคะ นี่แบบนี้โอเค เพื่อซูมนะคะ แตะ2ครั้งเพื่อ reset อ๋อ นี่แตะอย่างนี้2ครั้ง อย่างนี้ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ โอเค แล้วถ้าเราอยากปิดเสียงนะ เราไม่เอาเสียง Papapha กับพี่จอนจินพูดนะ เราแตะข้างล่าง1ครั้ง แล้วกดความดังของเสียงอันที่3นะล่างสุด กดปิดเสียงไปเลย แล้วก็ไปกดเปิดเสียงด้านบนแทน ติ๊ก1ครั้ง กดเปิดเสียง ดู
จะร้อนหนาวสักเท่าไร
เห็นปะ
เมื่อใจมีความรัก
เห็นไหม
จะไม่เกรงกลัวสักมัน
น่ารัก เห็นไหมคะ โอเค ตรงนี้ปิดเสียงแล้ว แล้วอันนี้เสร็จแล้วนะ เราสามารถเลือกให้มันยาว ขนาดไหนก็ได้ แต่ว่าพอมันหมดตัวตรงเนี้ยมันจะหายไปเห็นไหมคะ ความยาวของวิดีโอเรา ถ้าเราจะเอาเป็นแบบว่า ต้องการเป็นรูปภาพ รูปภาพเนี่ยไม่สามารถที่จะซ้อนเข้ามาได้ แต่รูปภาพสามารถที่จะเอาลงมาได้เลยตรงนี้ กดที่รูปภาพเนาะ สื่อวิดีโอ รูปภาพ รูปภาพอันที่3นะคะ ระวังนี่ระวางรูปภาพลงมาแบบนี้ได้เลย ที่โทรศัพท์เมื่อกี้นี่ลืมสอน นี่แล้วมันจะเป็นแบบนี้ นี่เขาก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้ลงมาได้เลย สมมติเราจะเอา ซ้อนรูปภาพก็ได้นะแบบนี้
จะร้อนหนาวสักเท่าไร
เห็นไหม
เมื่อใจมีความรัก
อันนี้คือเป็นรูปภาพ แต่ถ้าจะเอารูปภาพมาซ้อนกับวิดีโออีกทีนึงทำไม่ได้ แต่เรามีเทคนิคมาฝาก คือเราต้องไปทำใหม่เลย ออกนะ ออกจากตรงนี้ ออกเลย แล้วก็กดบวกใหม่นะคะ เลือกภาพยนตร์ และเลือกเป็นรูปภาพแทนค่ะ ซ้ายมือเป็นรูปภาพนะคะ รูปอเจ้าอันแรกเลย กด แล้วกดสร้างวิดีโออันล่างสุดค่ะ กด1ครั้ง จืดมาแล้วนะคะ รูปภาพมาแล้ว ถ้าเราอยากให้เขาอยู่นิ่งๆ เห็นไหมคะ ตรงอเจ้ากับแม่กระเกดสีเขียวด้านขวาล่างสุด มันมองไม่ชัด มันตัวหนังสือขาดเนาะ ให้เราติ๊ก1ครั้งค่ะ แล้วกดตัวล่างสุดนะคะ เปิดใช้งานแบบนี้ กดอย่างนี้ จีบมือแบบนี้เหมือนเดิม ฟึบ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างเห็นเป็นโอเคหมด และเราก็สามารถที่จะเลือกนะคะ เลื่อนมาตรงหัวแม่อเจ้าเห็นไหม มันจะมีวินาทีบอกค่ะ ว่าเป็นเท่าไหร่ 31 วิอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูด้วยนะว่าเราอยากได้ความยาวของนี้เท่าไหร่ หรือเราจะทำไปเลยยาวเป็น3นาทีไปเลย แต่คลิปเราแค่2นาทีนึกออกไหม แล้วเราค่อยไปตัดทิ้งที่หลังได้ โอเค แล้วกด save เลยก็คือกด เสร็จสิ้นนะคะ แล้วกด save นะคะ อันล่างล่างสุดเลยมี3อัน มีตัว play มีตัวลูกศรขึ้น และมีตัวถังขยะเห็นไหมคะ กดตรงกลางนะคะ อันกลาง ให้เรากด บันทึกวิดีโออันที่3นะคะไม่ต้องไปสนใจอันอื่นเนาะคัดลงคัดลอกอะไรกดบันทึกวิดีโอปุ๊บมันจะเด้งมาให้เราเลือกความละเอียดค่ะให้เราเลือกแค่ HD 1800ก็พอนะคะ1080ก็พอเพราะว่าถ้า 4K มันจะหนักเกินไปเขาก็จะเซฟปื๊ดไปเลยนะคะโอเคพอเซฟเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ส่งออกภาพยนตร์ไปยังคลังรูปภาพของคุณแล้วกดตกลง1ครั้งนะคะกลับไปที่โปรเจกต์นะคะซ้ายมือกลับมาโหรูปภาพเหมือนกันกดแก้ไขค่ะ ให้เราลบตรงนี้เอาภาพซ้อนนี่ออกไปเอาภาพธรรมดานี่ออกไปเนาะต่อไปเราจะเป็นซ้อนเลยซ้อนซ้อนกับซ้อน กดที่วิดีโอ1ครั้งเลือกเป็นวิดีโอแล้วนะคะไม่เลือกเป็นรูปภาพเลยเนาะกดที่ติ๊ก1ครั้งใช่ไหมคะให้กดจุด3จุดจุด3จุดถ้าใครไม่ทันกลับมาดูใหม่อีกรอบนะให้กดอันที่เราชอบอันสุดท้ายก็ได้นะ อันนี้ลบทิ้งไปก่อนเขาบอกว่าถ้ามีอะไรมาขวางอยู่เขาจะไม่ยอมเนาะกดติ๊ก1ครั้งกดอันสุดท้ายค่ะมันจะเป็นครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็ติ๊ก1ครั้งเพื่อที่จะขยายกดตัวแว่นขยายค่ะทำมือจีบๆให้เขาอยู่แบบนี้โอเค เสียงเพลงด้วยเพราะว่ารูปภาพไม่มีเสียงเพลงนะเราต้องมาเพิ่มเสียงของคนที่พูด นี่ เห็นปะ ถ้าสมมุติเราจะใช้ แบบมันเยอะไปอ่ะมันบางคนอย่างเงี้ยเราไม่ใช้อันนี้เราใช้เป็นอันน้อยๆอย่างที่พี่พาชอบใช้ก็ได้ อันนี้นะ อันนี้เห็นปะ ก็จะไม่บังคนไงมันก็จะพอดิบพอดีแบบนี้เห็นปะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาแค่นี้ ยาวไปสมมุติเราจะเอาแค่ ตรงนี้ เราก็กดติ๊กหนึ่งครั้งและกดแบ่งเหมือนเดิมค่ะการกระทำมาที่แบ่งแล้วเราก็กดติ๊กหนึ่งครั้งเราก็ลบทิ้งไปนี่นะมันก็จะมีเหลืออยู่แค่เอเคอร์ที่เราต้องการถ้ามันสุดวิดีโอแค่นี้นึกออกไหมคะโอเคแค่นี้เองถ้าสมมุติเราจะดูตัวอย่างนะให้เรากดเสร็จสิ้น ให้เรากดเพย์ไปเลยค่ะตรงกลางยังไม่กดแก้ไขกดอะไรกดตรงกลางไปเลยเพย์
เจ้าคิดถึงใครอยู่
นี่มันก็จะได้ให้ความรู้สึก
อยากจะให้ข้าบอกจริงๆหรือ
ใช่ข้าอยากจะรู้
อยากรู้จริงๆเหรือเพคะ
โอเคอันนี้คือมันจะเป็นความรู้สึกว่าอ๋อเห็นเป็นแบบนี้นะเราก่อนเราจะเซฟเราก็ดูก่อนได้ว่าอ๋อความรู้สึกมันเป็นแบบนี้เนาะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิปต่อไปเราจะมาสอนทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามให้ดีนะคะน่าจะเป็นการ พากย์เสียงโดยที่แบบบางคนแบบอาจจะอัดคลิปแรก ๆ แล้วเขิน ยังไม่อยากให้แบบ เวลาเราทำอะไรไปด้วยแล้วพูดไปด้วยบางทีไม่ชินอ่ะ พูดไม่ออกนึกออกไหมคะเราอาจจะมาพากย์เสียงที่หลังก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะสอนในคลิปถัดไปวันจันทร์หน้านะคะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ ฝาก Papapha ไว้ที่อ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビタビリンラバリタンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。